ครับ ผมไลฟ์ทุกวันเวลานี้โดยประมาณนะครับ ตั้งแต่ 2 ทุ่ม เป็นต้นไปนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับผม แล้วก็อยากจะหาเข็มทิศชีวิตของตัวเอง ด้วยการดูดวง ดูไพ่ยิปซี ดูโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน ดูลายมือ ดูลายเท้า หรือเสี่ยงเซียมซี หรืออาจจะดูไพ่ทาโร่ก็ได้ แต่สิ่งพิเศษก็คือดูกับหมอที่ตาทิพย์ดีกว่า ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ลองดูกับหมอดูที่แบบตาทิพย์ ตาทิพย์จริงหรือเปล่า ก่อนที่จะตัดสินใจ ดูรายการไปก่อน ดูรายการของผมไปก่อน ไปจนถึงคิดว่าถึงเวลาแล้ว ฉันจะดูดวงกับหมอแกนคนนี้แหละ หมอแกนกายสิทธิ์ หรือหมอแกนโพเพทัส ผมรับดูดวงคุณผู้ชม 24 ชั่วโมง 25 นาที 4 คำถาม ถามได้ทุกเรื่อง จะรวยเมื่อไหร่ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะมีคู่แท้เมื่อไหร่ ยังไง ก็ติดตามได้ และผมก็มีทำนายดูดวงฟรี ที่สำคัญที่สุด 24 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2000 ผมเริ่มดูดวง จริงๆผมดูมานานแล้วนะ เอาแค่ช่วงระยะเวลา 24 ปี ผมใช้การดูดวงด้วยการ ปากต่อปาก ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราถ้าจะดูดวงแม่น หรือถ้าเราจะ ช่วยเหลือคนให้เขาเห็นอนาคตของตัวเอง เราจะต้องดูดวงแม่นยำ แล้วเขาไปบอกต่อ แน่นอนครับ ถ้าคนเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการขาย หรือว่าด้านการตลาด หรือว่าด้านการประชาสัมพันธ์ ทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำควบคู่กัน3อย่าง แล้วก็ถ้าอยากจะให้ธุรกิจเราก้าวหน้า เขาอาจจะต้องทำแบบนั้น ลงโฆษณาทำให้คนอื่นเห็น หรือไปเข้าร่วมกับกลุ่ม หรือกวน หรือว่าองค์กร หรือว่าทำงานร่วมคนนู้นคนนี้ เพื่อให้คนอื่นได้เห็นยี่ห้อ เห็นตัวเรา แต่ผมบอกให้เลยว่า 24 ปี ผมไม่เคยยิงโฆษณา ไม่เคยโฆษณาเลยแม้สักครั้งเดียว ไม่เคยเลย แล้วก็ใช้ปากต่อปาก แล้วผมเชื่อว่าความมั่นคงและมั่นใจ เพราะการดูดวงมันคือความเชื่อมั่นนะ คือสิ่งที่เราแบบคิดว่า ต้องใช่อ่ะ ถึงวันนี้เราต้องดูแล้ว เราฟังมาจากคนนู้นคนนี้ เราได้ดูเอง เราประมวลเราคิดหมดแล้ว แต่ถ้าเราดูจากการโฆษณา คำว่าโฆษณาเขาต้องเสียค่าโฆษณาเนาะ คุณผู้ชมคิดว่าเขาก็ต้องเอาคืนจาก เงินที่เขาเสียการโฆษณา แต่ มันแฝงไปด้วยของมิจฉาชีพ ชวนให้ทำบุญ ชวนให้สะเดาะเคราะห์ ชวนให้ไปถ่ายบาป ถ่ายโคกระบือ หรือว่าไปชวนไปลงทุน จนนำไปสู่การสูญเสียเงินมหาศาล ฉะนั้นผมเชื่อว่าความศรัทธาเกิดจากสิ่งที่เราทำดี เราได้ช่วยคน เราได้ทำด้วยความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจ